สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดพลังงาน random ความรักความใจอีกแล้วนะคะ หลายคนบอกว่าถ้าเปิดมาแล้วเจอหน้าแม่หมอ คือแบบอยากดูหน้าไพ่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ วันนี้แม่หมอแต่งหน้า เพราะฉะนั้นแม่หมอจะให้ดูหน้าแม่หมอ โอเคปะ แล้วก็วันอื่นอะถ้าไม่ได้แต่งหน้า ก็ ดูตามหน้าไพ่ได้ แต่วันนี้คือถ้ามาดูรอบนี้นะคะ ก็จะให้เปิดเป็นสำหรับของเทพคติเนาะ นะคะ ด้วยเสริมด้วยไพ่ Oracle ของอ่าคชานัน Oracle นั่นเอง แล้วก็ไพ่การ์ดข้อความที่แบบเฮ้ยอยากจะบอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเนาะ จริงๆไงก็อยากจะเปิดแบบไพ่ นางฟ้า ด้วยนะคะเออ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าแบบตอนจบแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันแบบมันควรจะเปิดหรือแบบขอ เอ่อขอแบบคำแนะนำจากนางฟ้า ก็อยากจะมาเปิดกัน แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้พอเปิดไพ่ไปแล้วแล้วแบบ มันไม่มีคำตอบ คือเขาเรียกว่าคำตอบมันชัดเจนแล้วอะก็ไม่ต้องนะคะ มันเป็นวิธีการเปิดแบบในมุมของลี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ แต่ละคนมีวิธีการอ่านไพ่ไม่เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่เลยบางคนเปิดเข้ามาแล้วถูกจริตนะคะ กับการอ่านไพ่ของลี่ก็ยินดีขอบคุณมากนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ชอบการอ่านวิธีการอ่านของลี่นะคะ ก็สามารถไปดูช่องอื่นๆได้ไม่ว่ากันเลยนะจ๊ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำพิ <laughs> พิธีอีกแล้ว <laughs> ทำพิธีบ่อยทำวิธีการสับไพ่ให้เห็นนะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันนานไปก็กดสคิปข้ามไปได้นะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ กดเลื่อนๆไปแล้วก็ นั่นแหละเนาะ แต่ลี่จะสับให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่าการสับให้ทุกคนได้เห็น เราจะได้รู้ว่า เออ เราไม่มีการแบบ เตรียมหรือใดๆมาก่อนทั้งสิ้นเนาะ อันนี้สำคัญมากๆเลย แล้วเราก็จะลุ้นไปด้วยกันนะคะ แม่หมอก็ลุ้น ไม่ใช่อะไรหรอกทุกครั้งที่อ่านก็คือลุ้นไปกับทุกคนเลยนะคะ ที่เห็นปากขมุมขมิบคือท่องอยู่นะคะ <laughs> เป็นวิธีเป็นวิธีของแต่ละคน นะคะ แบ่งนะคะหนึ่งส่วนหกซึ่งทุกครั้งก็จะหนึ่งส่วนหกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว เรามาเปิด สับอันนี้ก่อนไพ่ออราเคิลนะคะ คือลี่ถนัดกับการเปิดไพ่สำหรับที่เป็นแบบ เออสายเทพนะคะ สายเทพฮินดูเนาะ ก็ รู้สึกว่าพลังงานเราจะจูนได้ง่ายกว่า กับสำหรับอื่นๆลี่ก็เลยจะใช้สำหรับที่เป็นแบบ สายเทพค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ความสัมพันธ์กันค่ะว่าคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะเนาะความสัมพันธ์คุณกับเขาตอนนี้ขอสามใบค่ะจากไพ่เทพคตินะ พระพายขึ้นมานะคะ ไพ่มันสลับนะ ไพ่พระพายขึ้นมา ไพ่ ปสุรามาวตรานขึ้นมานะคะ ไพ่กันนะขึ้นมา ใต้สำรับขึ้นมาเป็นชลันทร ไพ่พลังงานเนี้ยจะบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างทำสงครามใส่กันต่างฝ่ายต่างที่จะ อารมณ์ไม่นิ่งอารมณ์ไม่เสถียรคือถ้าตอนนี้ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ลี่แนะนำเลยนะว่า ให้นิ่งไปก่อนนะคะทั้งคู่เลยไม่ต้องแบบไปปะทะไม่ต้องแบบทำอะไรประชดกันไม่ต้องไปทำอะไรที่มันแบบ เอ่อทำให้รู้สึกต้องเสียความรู้สึกใส่กันนะคะพลังงานนี้ขึ้นมาแต่ว่าถ้าใครมันเกิดขึ้นแล้วหรือเล็กแล้วก็ แล้วพลังงานมันตรงก็ไปฟังต่อเออลี่ลืมพูดเรื่องนี้ว่าถ้าตรงก็คือมันก็คือใช่เรื่องของคุณเหมือนคุณได้ดูดวง ทั้งหมดของคุณไปแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ตรงเลยก็นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของคุณเนาะก็ถือว่า เอ่อมาฟังนิทานก่อนนอนหรือฟังเรื่องเล่าตอนอาบน้ำในตอนเช้าๆได้หมดได้หมดนะคะเผื่อใครมาบังเอิญเจอคลิปนี้ในช่วงเวลาไหนหรือฟังไปพร้อมกับการกินข้าวตอนบ่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม เป็นไปได้ว่ามีคนนึงเนี่ย หลงลืมนะคะในสิ่งที่ คนคนหนึ่งเนี่ย ทำทำให้เนาะ ทำทำทุกอย่างให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำอะไรตามอำเภอใจ แล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าทำไมฉันไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องนี้เลยเพราะเวลาลี่เปิดอะ ไพ่ใบตรงกลางกับไพ่ใบสำรับอะส่วนใหญ่มันจะเป็นพลังงานของคุณนะ เออซ้ายขวามันจะเป็นพลังงานฝั่งของเขาเนาะอันนี้ลี่บอกในมุมที่ลี่อ่านของลี่ทุกครั้งนะบอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครแบบเฮ้ยคุณลี่อ่านยังไงอ่านแบบนี้ค่ะ เออ แล้วแล้วแต่แล้วแต่แบบหมอหมอดูแต่ละคนมีทริคไม่เหมือนกันอย่างที่บอกคราวนี้เราจะมาอ่านพลังงานฝั่งของคุณก่อนนะคะว่า ของคุณตอนนี้ตัวตนของคุณเป็นยังไงนะคะ ขอ หนึ่งใบ The Lover นะคะ ขอขยายนิดนึง ความรัก ตอนนี้คุณเสน่ห์แรงมากเลยรู้ปะ ตอนนี้คุณมีคนเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าอะไร คุณเริ่ม open mind เปิดใจแล้ว พอลี่รู้สึกว่าพลังงานชลันทรอะ โอเค มันอาจจะเป็นการที่รู้สึกว่า อืม โดนเอาเปรียบ โดน อ่า ไม่ใช่ชลันทร อันนี้คือพลังของงานของ อ่า ปสุรามาวตรานะคะ คือการแก้แค้น คือคุณก็เปิด option ให้กับตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าก็อยากให้เธอรู้สึกว่าฉันก็มีตัวเลือกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ในขณะเดียวกันนี่คือแบบ คุณจะหยิบใครเข้ามาในชีวิตก็ได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ ตอนนี้พลังงานคุณเป็นอย่างนี้นะ เออ แบบใครเข้ามาคุณก็เปิดใจ Open Mind คุยหมดได้เลย ไม่ซีเรียสอะไรเลยนะคะ เพราะว่าฉันรู้ว่าฉันมีดี อืม นะคะ พลังงานเขา สเตรนขึ้นมานะคะ กับอะไร รักตัวเอง อืม ขอขยายนิดนึง ในพลังงานที่เปิดขึ้นมาเนี่ยลี่รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะ ให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับมาคำว่าแบบ รักตัวเองในที่นี้ลี่กลับรู้สึกว่า ทำไมฉันไม่ได้รับความรักจากผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วอ่ะ เออ ฉันอยากเป็นแบบ สิงโตหรือเสือ อันนี้คือพระแม่พลังงานของพระแม่ทุรคานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเป็นเสือ <laughs> เป็นเสือ เป็นเสือ ที่แบบอยากให้แบบ โดนควบคุมนะคะ แต่เหมือนคุณเขาถูกละเลยจากคุณไป เออ อ่ะ ก็ไปทำเขาก่อนนี้เนาะ เพราะก่อนหน้านี้คือเหมือนพอถูก เอ่อ ดูแลที่ดีเกินไป ก็กลายเป็นว่าไปทิ้งเขาไปแบบไม่ดูแลใส่ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็เลยปล่อยเลยนะคะ เนาะ ขอขยายอีกนิดนึงลี่รู้สึกว่าพลังงานเขามันมีแบบ เออ แล้วคุณประมาณว่า เหมือน เขาอะ ตอนแรกก็คิดว่า เออ ไปอะแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมานะคะ พลังงานแบบเหมือนเขาค่อนข้างที่จะทำค่อนข้างใช่ทำอะไรที่เอาแต่ใจนะคะ เออ ทำอะไรตามใจตัวเองตลอด แต่ครั้งเนี้ยมันเหมือนกับคุณน่ะ ทำงานฝั่งเขาคือเอาจริง หมายถึงว่าเปิดออปชั่นจริง ทำจริง ทุกอย่างคือจริงหมด ไม่ได้แบบ มาจ้อจี้หรือล้อเล่นอะไรอีกแล้วนะคะ เออ ต่อมา พลังงานฝ่ายคุณ คุณเป็นพระแม่ตุลสีค่ะ คุณหลุดพ้นแล้วนะ ตอนนี้คุณหลุดพ้นแล้วนะคะ แล้วก็ขอไพ่ขยายขึ้นมานิดนึง คุณเลือกที่จะจบในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคุณรู้ว่าถ้าไปต่อมันได้ไม่คุ้มเสียนะคะ มันเหมือนกับคุณจะต้องเสียสละ คุณจะต้องแบบยอมทุกอย่าง เพราะที่ผ่านมาเท่าที่ดูเนี่ย คุณยอมเขาทุกอย่างจริงๆนะ แม้กระทั่งเขาหลงลืมคุณ เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณ เขา ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่า แล้วเห็นคุณเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คุณไม่ยอมอีกแล้ว ต่อไปนี้คือไม่เอาแล้วนะคะ เพราะคุณให้คุณรู้คุณค่าของตัวเองแล้วนะคะ เออ หลุดพ้นไปแล้วนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าตัวคุณมีคุณค่า คำว่าเครื่องสักการะ คำว่าเครื่องสักการะเนี่ยก็เหมือนกับเนี่ยเห็นไหมเวลาที่สักการะบูชาครูบาอาจารย์ด้านบนน่ะ ของทุกชิ้นนะคะ เป็นของที่มีคุณค่าเสมอ การถวาย การตั้งใจซื้อมาหรืออาการอะไรก็แล้วแต่ นี่มองไปถึงขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรู้คุณค่าในตัวเอง แล้วคุณก็จะไม่ยอมให้โดน กระทำเช่นนี้อีก อืม พลังงานคุณดีมาก ต่อมานะคะ พลังงานฝั่งเขาล่ะ เออ ฝั่งเขาจะเป็นยังไงต่อ พระศิวะ ความรัก เขาจะหยุดแล้วนะ หมายถึงว่า ถ้าเดิมทีเนี่ย เขาเจ้าชู้ หรือเขาไปแบบ ม่อสาว หรือไปม่อหนุ่มๆ อะไรอย่างเงี้ย พลังงานก็คืออาจจะมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเข้ามาดู เพราะฉะนั้นน่ะ เวลารีบพูดนะคะ ก็ไปสลับกันเองเนาะ ในพลังงานของคนที่เข้ามาดู เขาจะหยุดค่ะ หยุดนิ่งและรอความรักจากคุณนะ เพราะว่าพลังงานเนี่ย นานนะกว่าที่จะแบบ ได้กลับมา หรือ พลังงานนี้เรียกสัมผัสได้ถึงแบบ การหยุดนิ่งเพื่อพิจารณาในเรื่องของความรัก ว่าที่ผ่านมา ให้เขาเป็นรักใครหลงใครหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันดีสำหรับเขาจริงๆไหม มัน มันช่วยส่งเสริมเขาจริงๆหรือเปล่า เออ เนี่ย พอเปิดขยายมาคือจริงๆนะ เขามานั่งตระหนักคิดตระหนักรู้ว่าแบบ มันใช่เหรอ เออ หรือมันเป็นแค่ความหลงไหลเท่านั้น คือมันเหมือนกับการตระหนักรู้ของเขาอะค่ะ เนาะว่าเขาควรที่จะ เอ่อ กลับมาเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ของฝั่งคุณแล้วนะคะ เนาะ คือถ้าขึ้นมาเป็นพ่อพระศิวะเนี่ยลี่มองว่าเป็นไพ่ที่แบบเหมือนคิดได้รู้ได้แต่ใช้เวลานาน เพราะว่าคำว่านานในที่นี้คือถ้าสังเกตคือแบบ มีหนวดเคราหรือหรือ หรือแบบ การตระหนักรู้แต่ใช้เวลานานนะคะเนาะ แล้วเวลารู้นี่คือรู้แบบรู้จริงๆเลยนะ มานั่งคิดเป็นข้อๆเลยนะว่าเราดียังไง แล้วแบบคนที่เขาไปคบมา มันช่วยอะไรเขาได้ไหม หรือแบบความรักครั้งนี้มันไปกันยังได้ยังไงนะคะ มันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ต่อมาพลังงานฝั่งคุณนะคะ ขึ้นมาเป็นพลังงาน Temperance ขอขยายค่ะ บำรุงรักษา ใจคุณเนี่ย เอาจริงๆนะ คือ move ออกมาแล้วนะ Temperance น่ะ คือไม่ได้อยู่กับที่ ไม่ได้อยู่กับคนตรงนี้แล้วนะ ออกมาดูแลรักษากาย รักษาใจ รักษาตัวเอง บำรุงหัวใจ ซ่อมหัวใจตัวเองแล้วนะคะ แต่ก็ไม่พ้นไม่วายที่แบบคนคนนี้นะ จะกลับมานะคะ นี่มองได้เลยว่าเขาจะกลับมา พลังงานนี้เนี่ย อ่า ถ้าลี่ดูจากหน้าไพ่เนาะ หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะคะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้เนี่ย มันมีสิทธิ์ที่เขาจะกลับมาหาคุณ แต่กลับมาหาคุณเนี่ยก็ต้องระวังนะ เพราะว่าขึ้นมาเป็นคำว่าเจ้ากรรมอ่ะ คือกลายเป็นว่าคุณมูฟไปได้แบบสนิทใจแต่กลับมาคือมาเป็นแบบภาระให้กับคุณน่ะ ลองคิดดีๆนะ ว่าจะเอาอยู่ไหม หรือว่าไม่ควรเก็บเอาไว้นะคะ คิดดีๆ เออ เวลาได้ถ่ายกล้องอ่ะ มันก็จะเห็นอารมณ์ของแม่หมอไปด้วย แล้วแม่หมอเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเอ่อมี inner พอสมควร เพราะฉะนั้นก็ใครที่ชอบแบบนี้ก็ ก็ ก็ ก็เมนมานะคะ เผื่ออาจจะได้เห็น inner การแบบว่า acting ของแม่หมอนะคะ ในการอ่านไพ่ เออ บางคนชอบแบบนั้น พลังงานฝั่งเขาขึ้นเป็น เอ่อ พระแม่ธรณีขึ้นมานะคะ แล้วก็ละเอียดประณีต อ่า จากใบนี้คำว่าขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวลี่จะขยายอีกสักใบหนึ่งนะ คุณรอก่อนนะ คุณรอก่อนนะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย อืม เท่าที่มองนะ ไป ไปเจอความรักที่แบบคิดว่าจะดี คิดว่ามันดี คิดว่ามันรอด คิดว่าแบบความรักครั้งนี้มันใช่สุดๆละ แต่พอไปไปมามา ไปลงลึกในดีเทลในความสัมพันธ์อะ มันไม่ใช่นะ เออ มันไม่ใช่ คือเขาอะระหว่างที่ลี่อ่านไปอะค่ะ ที่บอกว่าเออเขาเริ่มตระหนักรู้หรือมานั่งคิดได้แล้วอะ เขาก็อาจจะไปมีความสัมพันธ์กับคนคนอื่นอยู่นะ นะตอนนี้อะที่ลี่เห็น ซึ่งพอคบคนนี้ไปมันดูแบบทุกอย่างมันดีหมด มันดู perfect มันดูแบบเนี่ยแหละคู่จริงๆของเขา แต่พอคบไปคบมามันมีพลังงานของการโดนหลอกอยู่นะ คือแสดงว่าที่ผ่านมามันเหมือนแบบ เป็นการกระทำที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรศัพท์อะไรอ่ะ เหมือนสวยแต่รูปจูบไม่หอม อืม สวยแต่รูปจูบแล้วก็ไม่หอมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เขาอาจจะเป็นคนพบตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดบทสรุปของความสัมพันธ์ครั้งนี้กันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ โดยไพ่เทพคตินั่นเอง เนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คือก็คือจะเปิดเหมือนเดิมเลยว่า เรื่องราวของฝั่งคุณและเขาก็คือด้วยกันเลยเนี่ยแหละว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะฝั่งคุณเนี่ยเหมือนกับตัวเขาจะกลับมา แต่มันก็หนักใจ ก็ใช่สิเอาไปเจอความรักโดนลงโดนหลอกมาอาจจะเอาแบบ วิธีเนี้ยมาเป็นแบบวิธีน่าสงสารแล้วมาให้คุณปลอบใจหรือเปล่า มาให้คุณรู้สึกแบบ น่าเออสงสารจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ เอาละสิ คุณรู้ทันนะคะ คุณรู้ทัน ตัวเขาเองเนี่ยคิดเขาตระหนักรู้ว่ามีคุณมันดีกว่าไม่มีแน่ๆนะคะ เพราะคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้เขามากเลยอะ เนี่ย บางคนเนี่ยเป็นหมอดูได้เหมือนกันนะคะ บางคนเป็นที่ปรึกษาที่แบบ เอ่อ ให้ให้เรื่องราวข้อคิดเกี่ยวกับความรักได้ดีมากๆนะคะ แต่ลี่มองว่าตัวคุณนั้นเนี่ย ให้คำปรึกษาเขาค่ะ ให้คำปรึกษาเขาแล้วก็ให้คำแนะนำเขานะคะ แต่ตัวคุณนะคะ เหมือน เว้นระยะห่างกับเขานะ เพราะว่า ลี่มองว่าท้าวท้าวกุกุเวนก็คือพระ ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง จะไปให้คุณค่าเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองนะคะ มากกว่า แต่ว่าคุณไม่ได้บอกว่าคุณทิ้งเขานะ คุณให้คำปรึกษาเขา แต่ไม่ได้ ให้ในเรื่องของเอ่อ การให้ความหวังเขา อืม นะคะ พลังงานขึ้นแบบนั้นเพราะอะไรรู้ป่ะ ใต้สำรับคือ แฮงแมนขึ้นมา เขาเครียดนะ เพราะจริงๆแล้วการที่เขากลับมากลับมาปรึกษาคุณหรือมาขอคำปรึกษาจากคุณอะ คือเขาเขาอยากกลับมาคบกับคุณนั่นแหละ กลับมาในความสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละ แต่ ถ้าแฮงแมนขึ้นมาคือแบบ คุณไม่ได้เปิดโอกาสตรงนั้นให้เขาอะค่ะ กลับมาคุยกับฉันได้ ปรึกษาได้ ฉันใจดี ฉันสามารถพูดคุยอะไรกับเธอได้หมดเลย แต่ถ้าจะกลับมาคบเหรอ อีกสักใบ เอาไหม ด้านหลัง เปิดมา อะไร พระหนุมาน คือ ไพ่ใบเนี้ยไม่ไม่มีอะไรสามารถมาต้านทานความรู้สึกคุณได้อีกแล้ว ต่อให้คนคนนี้จะกลับมาแล้วมาทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยแบบมาประตกหลุมรักเขาเหมือนเดิม หรือไปทำอะไรที่แบบ ทำให้คุณประทับใจอะแต่คุณจะมีความระวังตัวมากๆ แล้วคุณก็จะไม่ได้แบบว่าเหมือน ให้ไปทั้งหมดทั้งใจอะถ้าวันหนึ่งสมมุติว่าเขามาเล่นกับความรู้สึกคุณอะคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น นึกออกไหมคะ เพราะว่าคุณเป็นหนุมานแล้วอะสมมติ คือไพ่ใบนี้ลี่กลับรู้สึกว่าต่อให้มาทำอะไรก็ไม่สามารถกระทบกระเทือนจิตใจคุณได้อีกแล้วนะคะ เพราะคุณฉลาดมากแล้วอะเออแล้วคุณแบบ เป็นคนที่ผ่านในเรื่องราวของความรักมาเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ แค่เนี้ยไม่คณามือคุณหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะพอพระหนุมานเนี่ย หนุมานเนี่ยหมายถึงว่า ถ้าเป็นการที่แบบถ้าจะต้องตายโดนลม ก็ฝืน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคุณแข็งแกร่งมากๆแล้วอะค่ะ เออ เนาะประมาณนี้เหมือนคุณไม่ได้เปิดรับเขานะความรู้สึกคุณอะ ก็ก็เป็นที่ปรึกษาให้ได้ แต่ถ้าจะให้กลับมาเป็นฟงเป็นแฟนอะ ก็ไม่เอาอะอืมไพ่ของคุณคุณค่อนข้างที่จะไปขั้นกว่าแล้ว แล้วในระหว่างนั้นคุณอาจจะมีฝึกฝึกฝนในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของการฝึกปฏิบัติหรือแบบ ในเรื่องของการฝึกจิตมากขึ้นนะคะ ในช่วงจังหวะที่เขาหายไปหรือเขาไปดูใจกับใครก็ตามเนี่ย เออ มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณคุณรู้แล้วอะว่าเขาเป็นยังไง หรือมนุษย์หลายๆคนเนี่ย เกิดมาแล้วมันมีนิสัยแบบไหนหรือยังไง คุณเหมือนคุณรู้ทันคนแล้วอะค่ะ เออ เนาะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของ นี่บอกไปแล้วเนาะว่าพลังงานของคุณอาจจะให้คำปรึกษาได้ แต่อาจจะไม่สามารถที่จะ เอ่อ กลับไปให้ใจขนาดนั้นกับเขาได้เนาะ แม้เขาจะเข้ามาคือแบบ อยากจะเข้ามาหากลับมาเติมเต็มหรืออยากให้ถูกคุณเติมเต็มในความรู้สึกเขาเหมือนเดิมก็ตามทีนะคะ อืม ระหว่างรวยกับความรักคุณเลือกอะไรกัน อ่า <laughs> ต่อมาเป็นไพ่ข้อความค่ะ จากเขาถึงคุณเนาะว่า ถ้าเขาพูดอะไรกับคุณได้ สามประโยคอยากพูดว่าอะไรนะ เรายังไม่อยากคบใครจริงจังตอนนี้ เออ นะ ใบที่สอง ก็เพราะว่าอยากไม่อยากไม่อยากคบใครจริงจังไง เออ ก็เลยเจอความรักที่มันเป็นแบบนี้อะเนาะ ต่อมา เธอ เราเลือกคนผิด อ่า ก็คงไปรู้ซึ้งแล้วนะคะว่าคนที่ไม่อยากคบจริงจัง แต่ไปคุยคุยหรือไปแบบจอจอจี้จี้ มันก็คงเป็นจอจี้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ต่อมาอีกสักหนึ่งประโยคค่ะ ให้เวลาเราหน่อยนะ อ่า ก็คือให้เวลาเขาอ่ะได้ไปทดสอบกับใจสาวๆ สาวๆ สาวๆ หรือทดสอบกับใจหนุ่มๆ หนุ่มๆ หนุ่มๆ อะไรนั่นเองนะคะ พลังงานก็สลับกันได้อย่างที่ลี่บอกเนาะ เออ ไม่อยากเปิด เขาก็คือเปิดช้อยให้กับตัวเองนั่นแหละ พูดง่ายๆ แล้วก็ได้สำรับขึ้นมาแถมให้แล้วกันนะคะ คือเขาไม่ชอบคนขี้หึง ขี้หวง ขี้จุกจิก เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนขี้หึง ขี้หวง ขี้จุกจิกเขามากเกินไปจนเขารู้สึกว่ารำคาญ บางทีก็เหมือนคุณแม่เขาคนที่สองอะไรแบบเนี้ยนะคะ น้องพลังงานมันก็ขึ้นมาประมาณนี้ คุณอยากเปิดไพ่นางฟ้าไหมล่ะ ขอเปิดขอหยิบก่อนนะว่าไพ่นางฟ้าอยู่ไหน มา เปิดไพ่นางฟ้ากันว่าถ้าไพ่นางฟ้าอยากจะพูดอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร เออ อยากบอกอะไรนะคะ ขอเปิดสามใบเลยนะอ่า จากหน้าไพ่นะคะ นี่มองว่า ตัวคุณเองอะค่ะ ได้ ได้รับพลังงานดีๆ หลังจากที่คุณได้เจอพลังงานที่มันแย่ๆนะคะ มามากมายเลย เออ แล้วมันทำให้คุณจะต้องแบบ เออ แก้ไขในพลังงานที่มันเป็นพลังงานแย่ๆตรงเนี้ย มันต้องใช้เวลาในการที่แบบ เอ่อ พิสูจน์อะค่ะ improving health นะคะ มันเหมือนกับการ การที่คุณจะต้องพิสูจน์กับจิตใจของคุณเอง อันเนี้ยความรักครั้งเนี้ยมันเข้ามาเพื่อเป็น เอ่อ บททดสอบหนึ่งที่ทำให้คุณจะต้องแบบ เอ่อ แกร่งขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่ง อืม นะคะ ซึ่งไพ่นางฟ้าออกมาบอกว่าดีที่เกิดขึ้น ดีแล้วที่เกิดขึ้นนะคะ ดีแล้วที่มันเป็นไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ กลับรู้สึกว่าคุณจะต้องยอมรับนะคะ รับสถานการณ์แย่ๆเข้ามา เพื่อที่จะให้มันกลั่นกรอง ในความรู้สึกนี้ ในความที่คุณได้รับมาแล้วแบบ สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีนั้นน่ะออกไปได้ แล้วแปลเปลี่ยนพลังงานนั้นที่ที่แบบมันแย่ เป็นพลังงานที่ดีที่เก็บไว้กับตัวคุณได้ คล้ายๆเหมือนเครื่องกรองน้ำค่ะ เออ เหมือนกับเครื่องกรองน้ำที่กรองน้ำเสีย แล้วก็เหลือแต่น้ำดีกว่าแต่ก่อนที่มันจะเป็นน้ำดีมันต้องผ่านแบบ เอ่อกรวดหินดินทรายใดๆก็แล้วแต่กี่ชั้นเนาะ เออ ที่มันลงมา เออ ภาพมันเป็นประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วคุณก็จะ เอ่อ รู้สึกแบบผ่านมันไปได้ด้วยดี อืม เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนความรักของคุณ แล้วก็ทำให้คุณเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณได้ดีขึ้นนะ นางฟ้าบอกแบบนั้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็มาเจอกันอีกนะคะ ในคลิปต่อไป คลิปต่อไปแม่หมอคิดว่า คงไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองอะ ก็คงจะถ่ายภาพหน้าไพ่ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย